การแถลงข่าวของท่านเฉลิมไหมคะ
อย่าไปพูดถึงเขาเลยสงสารเขานะ
เขาเหมือนจะท้าดีเบตท่านด้วย
ไม่ต้องหรอกครับ ไม่ต้อง ผม ผมสงสารเขาเขาอายุเยอะแล้วอย่าไปพูดถึงเขาเลย นะ ผมก็อายุเยอะแล้วเขาก็อายุเยอะกว่า
คิดถึงลุงตู่แบบมาในโซเชียลกระหึ่มกันเย้อะมากเลยอย่างเงี้ยค่ะทักษิณ
โอ เลยครับ
ค่ะ
ใครเปิดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเหมือนให้เอใช้เอ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
ไอ แต่งเล็กมัน
ได้ฟังบ้างไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นก็เป็นกระแสแบบ
ไม่เป็นไรหรอกครับก็ลุงตู่ท่านเป็นองคมนตรีท่านไม่มากลับมาการเมืองแล้ว อันนี้ก็จะไปอย่าไปทำให้ท่าน เสียก็ท่านไปการเมืองแล้วไอ้ไป
แต่ถ้าคนจะเปรียบเทียบเรื่องว่าเศรษฐกิจแบบย้อนกลับไปเหมือนตอนนั้นกับตอนนี้เราจะต้องเร่งเครื่องให้หนักกว่าเดิมไหมคะ
ก็ จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ น่าจะทำได้อยู่ผมคิดว่า ผมคงจะพูดเปิดทาง ทางด้านแนวทางทางเศรษฐกิจ ด้วยวิสัยทัศน์ที่ ที่มองไว้ นะครับเพื่อจะให้ทุกฝ่าย ได้หันมาดูว่า ประเทศไทยควรจะไปในทิศทางไหน เพื่อได้สร้างความมั่นใจ ให้กับต่างประเทศและคนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขา เขาเป็นคนซึ่ง มอง มองรอบแล้วก็มองแล้วว่า เอ๊ะ มันมีอะไรเกิดขึ้นในบ้านเราอย่างยกตัวอย่างเช่นเขากำลังเรียนหนังสืออยู่เขาเห็นคนที่เรียนจบมาไม่มีงานทำเขาก็ท้อถอย เขา เรียนจบเขาเห็นคนที่เรียนเก่งและมีงานทำดียังไม่มีปัญญาซื้อบ้านเขาก็ท้อถอย อันนี้เราจะต้องหันกลับมาให้กำลังใจเขา เพื่อให้เขาได้มี เป็นให้เขาเป็นพลังคือถ้าเขาหมดใจมันก็ไม่เป็นพลังให้ประเทศ นะครับวันนี้ทุกคนต้องเป็นพลังให้ประเทศ
ท่านทักษิณฮะผลงานรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยจะทำให้พรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งไหมฮะ
เอ่อก็คิดว่าเชื่อว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ย รัฐบาลก็ทำไปนานทำไปเยอะแล้วว่าแต่ว่าทำแล้วเนี่ยมันยังปิดไม่ได้ปิดไม่ลงตัว ก็หลังจากนี้ไปก็เริ่มทยอยปิดงานเมื่อปิดงานผลงานมันก็จะชัดเจนขึ้นเมื่อชัดเจนขึ้นก็การแก้ไขปัญหาดีขึ้นก็ น่าจะกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งโดยไม่ยากนัก ผมใช้คำว่าไม่ยากนักดีกว่า ไม่อยากให้ไม่อยากให้กองเชียร์ต้องกังวล
ค่ะ
นะครับ
ที่สองสิงหาฮะที่จะพ้นมลทินทุกอย่างนะฮะบทบาทคุณทักษิณจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรครับก็ห่วงบ้านเมืองเป็นเรื่องธรรมดา คนเคยเป็นอดีตนายกมามันก็คิดถึงบ้านเมืองห่วงห่วงบ้านเมืองห่วงประชาชน มีอะไรที่เราคิดว่า จะต้อง แนะนำติติงได้ เราก็จะทำผ่านช่องทางทางการเมืองเพื่อให้เขาได้ไปแก้ไขปัญหาประชาชนได้อย่างจริงจัง
จะรับตำแหน่ง
มีมีโอกาสจะรับตำแหน่งอะไรไหมคะ
การเมืองไหม
ไม่มีอะไรครับเงินเดือนเจ็ดร้อยอ่ะ มันจะไปรับตำแหน่งอะไรได้
จะเข้ามามีบทบาทในพรรคเพื่อไทยช่วยคุณอุ๊งอิ๊งมากขึ้นไหมฮะ
ก็เป็นเรื่องพ่อให้คำปรึกษาลูกดีกว่า นะ
มีมีอะไรจะอวยพรคุณพ่อไหมคะเพราะปีนี้ถือว่าได้มา อยู่กันพร้อมหน้าจริงๆแล้วก็
เราจริงๆเราอวยพรคุณพ่อทุกปีนะคะแล้วก็อวยพรทุกปีว่าขอให้ปีหน้าได้กลับมาอยู่เมืองไทยในที่สุดก็ พรเป็นจริงสักทีนะคะก็ก็ไม่ทุกคนจริงๆที่มาวันนี้เนี่ยได้ไปหาคุณพ่อมาตลอดระยะเวลาสิบเจ็ดปีนะคะแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้อิงว่าท่านน่าจะมีความสุขที่ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็มีคนที่รักกันมา support กันมายาวนานค่ะอิงว่าอันนี้ก็ทุกอย่างมันกลับไปอยู่ที่ใจมันก็สำคัญที่สุดแล้วล่ะค่ะ
คุณทักษิณห่วงเรื่อง
หืม
ไม่ห่วงครับก็ห่วงบ้านเมืองห่วงบ้านเมืองห่วงเศรษฐกิจ
อะไรนะคะ
นะครับซึ่งวันนี้ชาวบ้านก็ ลำบากก็ห่วงเศรษฐกิจกันนี้ก็จะช่วยกันคิดว่าจะพลิกฟื้นได้ให้มันเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ก็คิดกันอยู่นะครับ
สถานการณ์ตอนนี้ของประเทศนะคะมัน ควรจะทำอะไรก่อนที่คุณทักษิณมอง
คือวันนี้ต้องเรียกความเชื่อมั่น เพราะว่าพอเราขาดความเชื่อมั่น ระบบ เศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ย ความเชื่อมั่นและความเชื่อถือเนี่ยความไว้วางใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะนั้นต้องเรียกกลับคืนให้ได้ถ้ากลับคืนได้เนี่ย เงินก็จะไหลมาเอง ถ้าไม่มีความเชื่อมั่นไม่มีความ น่าเชื่อถือเนี่ยเงินก็หายหมด นะครับแล้ววันนี้ ชาวบ้านเป็นหนี้เยอะ เราจำเป็นต้อง เสกคาถาเรียกเงินกลับเข้ามา ให้ได้
คุณทักษิณคะเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาได้ไปพักผ่อนที่เขาใหญ่ แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมวงกับนักธุรกิจ แล้วก็นักการเมืองหลายคนได้พูดคุยหารือประเด็นการเมืองบ้างไหมคะ
วันนั้นไม่ได้คุยการเมืองเลย คุยล้อเล่นกันสนุกสนานเพราะเป็นคนที่สนิทสนมกันมานาน ก็ไม่ได้คุยเรื่องการเมือง นะน้องอิงก็ไปด้วยก็ไม่ได้คุยการเมือง ก็ร้องเพลงกันผ่อนคลายสำคัญที่สุดคือ เรื่องผมผมอันนี้จะเล่าให้ฟังนิสัยผมนะตั้งแต่เป็นนักธุรกิจแหละ ตั้งแต่ไปกู้เงินในธนาคารแล้วนะ เวลาไปกินข้าวเนี่ย เราไม่ค่อยคุยอ่ะ คุยเรื่องมโนสาเร่เรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องครอบครัว ถ้าจะคุยงานจริงๆจังก็ตอนมีของหวานมาแล้วแป๊บเดียวสั้นๆ แต่ว่าเที่ยวนี้มันไม่มีของหวาน เลยไม่ได้คุยกัน
ทำไมเขาไม่เสิร์ฟอะ เขาไม่เสิร์ฟหรือว่าไม่ไม่ได้ออเดอร์
พอดีอิ่ม
เขามันอิ่มก่อน อิ่มก่อนเลยไม่มีของหวานเลยลืมพูดเรื่องการงานพูดแต่เรื่องของ มโนสาเร่
ท่านฝ่ายการเมืองก็เลยมองว่าเอ๊ะเป็นการหัว เจ้าเจ้าสวนพลังงานอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีแล้วครับเรื่อง คือทุกอย่างบ้านเรามันมีกฎมีเกณฑ์อยู่
ค่ะ
ความเป็น รู้คนรู้จักเพื่อนฝูงอะไรเนี่ยต้องต้องอยู่ในกฎเกณฑ์มันไม่สามารถทำอะไรฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ได้ นะครับ
วันนั้นคือที่คุณกลางไปนี่คือนัดกันหรือว่า
เอ
ร่วมหรือว่าช่วนกันไปพักผ่อนอยู่แล้วคะ
อคุณ คุณกลางกับคุณอนุทินเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันมาเก่าแก่นานมาก แล้วก็พอดีคุณอนุทินรู้ว่าผมจะไปเขาใหญ่ เพราะเขาใหญ่นี่คุณอิงเป็นคนแพลนไว้สามอาทิตย์ล่วงหน้าบอกให้จองล็อกวันพ่อไปด้วย ก็เลยเลยต้องไปตาม
หลานไปครบ
หลานไปครบลูกไปครบก็เลยก็ไปพอไปคุณอนุทินรู้ว่าไปปุ๊บบอกว่าท่านช่วยไป
ไปโรงแรม
ร้านโชชานวีให้หน่อย ไปกินข้าวกันผมจะขอเลี้ยงผมบอกว่าผมหลายคนนะ ผมมีครอบครัวน้องอิงไปน้องอิงไปครอบครัวน้องเอ็มไปเขาบอกไม่เป็นไรครับ แต่ปรากฏว่าสสพื้นที่ ได้ทราบข่าวก็เลยมากันหมด โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
คนเลยมองไปเป็นว่าเอ้ยเป็นปฏิญญาเขาใหญ่ไปเลยแล้วก็บวกกับสถานการณ์บ้านเมือง
ครับ ไม่มีอะไรหรอก ปฏิญญานี่ทำให้ผมวุ่นวายมารอบหนึ่งแล้วไปปฏิญญา มันจริงมันไม่มีอะไรเลย
แรงเหมือนกันนะ
ก็ขอให้คิดว่า ผมถึงแม้จะเป็นนักการเมืองเก่า แต่ว่าหน้าที่ของผมเนี่ยคือสร้างความปรองดอง เพื่อให้การเมืองแข็งแรงและบ้านเมืองไปได้ มากกว่าที่จะทำหน้าที่อื่น พยายามให้ทุกคนซึ่งส่วนใหญ่หลายคนก็เคยทำงานร่วมกันมา นี่การที่ผมเข้าไป กินข้าวเฮฮาด้วยเนี่ยมันก็จะเกิดความสามัคคีมากขึ้น จะได้ไม่มีเรื่องที่ เข้าใจผิดกันอะไรกัน เวลามีเรื่องเข้าใจผิดกันก็จับมานั่งคุยกันมันก็จบ นะฮะบ้านเมืองเราต้องเป็นอย่างนั้น วันนี้ความสามัคคีบ้านเราสำคัญเพราะว่าลำพังเนี่ย แค่ การแข่งขันจากต่างประเทศนี่ก็หนัก ถ้าเรายิ่งไม่สามัคคีกันยิ่งไปเลยเพราะนั้นก็ต้องให้ความสามัคคีเกิดขึ้นในชาติให้ได้นะครับ
ท่านนายก
ท่านทักษิณ
ห่วงนายกท่าน
หลังจาก
วันที่สิบสี่นี้ศาลจะพิจารณาเรื่องของนายกแล้ว
ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นข้อกังวลเพราะว่านายกก็ได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็ตรงไปตรงมา ไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อน ก็เชื่อว่าน่าจะ น่าจะตอบชี้แจงได้หมดนะครับ
คุณทักษิณจะสร้างความเชื่อมั่นยังไงบ้างครับ
ได้มีการวางแผนเรื่อง
ไม่ครับไม่ครับไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรต้องกังวล นะครับเราก็คิดว่า สิ่งที่นายกทำไปก็ด้วยความตรงไปตรงมาไม่มีอะไร
จำเป็นต้องวางแผนสำรองอะไรไหมคะ
ไม่ต้องเลยครับ ไม่ต้องเลย ผมก็เป็นนายกไม่ได้แล้ว แก่แล้วหมดอายุอายุหมด หมดเวลาทำงานนอกจากคุณสมบัติแล้วหมดเวลาทำงานแล้วมีหน้าที่ ให้คำแนะนำให้กำลังใจ